ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปัพพตสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า ภิกษุรูปหนึ่ง ทูลถามพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปหนึ่งนานเพียงไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าภิกษุ กัปหนึ่งนานดักหนา มิใช่เรื่องง่าย ที่จะนับกัปนั้นว่าเท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี หรือเท่านี้แสนปี พระภิกษุ ทูล อีกว่าพระองค์ อาจอุปมาได้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อุปมาได้ภิกษุ เปรียบเหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบลูกใหญ่ มีความยาว1 โยชน์กว้าง1 โยชน์ สูง1 โยชน์ ไม่มีช่องไม่มีโพรง บุรุษพึงเอาผ้าแคว้นกาสีลูบภูเขานั้น100 ปีต่อครั้ง ภูเขาศิลาลูกใหญ่นั้นหมดสิ้นไป เพราะความพยายามนี้ ยังเร็วฝ่า ส่วนกัปหนึ่งยังไม่หมดสิ้นไป กัปนานหนักหนาอย่างนี้ บรรดากัปที่นานหนักหนาอย่างนี้ เธอได้ท่องเที่ยวไป มิใช่1 กัป มิใช่100 กัป มิใช่พันกัป มิใช่แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารนี้ มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลาย ไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ผู้ถูก อวิชชากีดขวาง ถูกตัณหาผูกไว้ วนเวียนท่องเที่ยวไป สัตว์เหล่านั้นก็เสวยความทุกข์ เสวยความลำบาก ได้รับความ พินาศเต็มป่าช้าเป็นเวลายาวนาน ภิกษุเพราะเหตุนี้แหละ จึงควรเบื่อหน่ายควรคลายกำหนัด ควรเพื่อหลุดพ้นจากสังขารทั้งปวง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย นิทานวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่16ข้อที่128หน้าที่219อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและจะได้ประพฤติปฏิบัติตาม หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ต่อไปอาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความ